สวัสดีครับชาว Top World ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การจัดอันดับที่จะทำให้คุณมองประเทศไทยเปลี่ยนไปตลอดกาลวันนี้เราไม่ได้พาไปดูที่เที่ยวสวยๆ แต่เราจะพาไปเจาะลึก สิบ อันดับจังหวัดที่เจริญที่สุดในประเทศไทย ที่วัดกันด้วยความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และโครงสร้างพื้นฐานแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ คุณอาจจะคิดว่ากรุงเทพคือที่สุดของทุกอย่าง แต่คุณรู้ไหมว่า มีจังหวัดหนึ่งที่ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงกว่าคนกรุงเทพจนน่าตกใจ หรือจังหวัดที่รถติดไม่แพ้เมืองหลวง แต่เต็มไปด้วยโรงงานที่ผลิตอาหารเลี้ยงคนทั้งโลก คลิปนี้เราจะพาไปเปิดเผยข้อมูลจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ใครที่กำลังวางแผนจะย้ายงาน หาที่ทำกิน หรือแค่อยากรู้ว่าจังหวัดตัวเองติดอันดับไหม ต้องดูให้จบนะครับ เพราะอันดับที่ สอง และ สาม อาจจะทำให้คุณต้องร้อง ฮะ จริงดิ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
อันดับที่ สิบ จังหวัดนครราชสีมา โคราช เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ กับพี่ใหญ่แห่งภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมา หรือที่เราเรียกกันจนชินปากว่าโคราชครับ ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ประตูสู่ภาคอีสานเท่านั้น แต่เปรียบเสมือนเมืองหลวง แห่งที่สองของประเทศเลยก็ว่าได้ ด้วยขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศทำให้โคราชมีทรัพยากร และพื้นที่รองรับความเจริญได้อย่างมหาศาล ความเจริญของโคราชนั้นเห็นได้ชัดเจนจากการเป็นศูนย์กลาง การคมนาคมขนส่งที่สำคัญ ทั้งถนนมิตรภาพที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาที่สวยที่สุดในไทย และโครงการรถไฟความเร็วสูง ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางไปตลอดกาล ในด้านเศรษฐกิจ โคราชมีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายแห่ง ทั้งนวนครและสุรนารี เป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และฮาร์ดดิสก์ระดับโลก นอกจากนี้ในตัวเมืองยังมีการแข่งขันของห้างสรรพสินค้า ที่ดุเดือดเลือดพล่าน ทั้ง The Mall Central และ Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่ตั้งตระหง่านประชันกันทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนโคราชมีความทันสมัย ไม่แพ้คนกรุงเทพเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีมหาวิทยาลัยชั้นนำและโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ ที่รองรับผู้ป่วยจากทั่วทั้งภาคอีสาน ความเจริญของที่นี่จึงมีความสมดุลระหว่างเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการท่องเที่ยวอย่างเขาใหญ่ทำให้โคราชเป็นจังหวัดที่ครบเครื่อง และทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคนี้ครับ อันดับที่ เก้า จังหวัดสระบุรี มาต่อกันที่อันดับ เก้า จังหวัดสระบุรี จังหวัดที่ดูภายนอกอาจจะเหมือนทางผ่านไปเที่ยวเขาใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้วที่นี่คือกระดูกสันหลังของงานก่อสร้างทั่วประเทศไทยครับ สระบุรีคือแหล่งผลิตปูนซีเมนต์และวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นรากฐานของตึกสูง และถนนหนทางที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ความเจริญของสระบุรีไม่ได้หยุดอยู่แค่โรงงานปูน แต่ยังเป็นฮับของอุตสาหกรรมเซรามิก กระเบื้อง และสุขภัณฑ์ระดับพรีเมียมที่ส่งออกไปทั่วโลก นอกจากอุตสาหกรรมหนักแล้ว สระบุรียังเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการคมนาคมที่สำคัญมาก เพราะเป็นชุมทางรถไฟสายเหนือและสายอีสาน รวมถึงถนนพหลโยธินและถนนมิตรภาพที่ตัดผ่าน ทำให้การขนส่งสินค้าหรือโลจิสติกส์ในจังหวัดนี้คึกคักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเห็นรถบรรทุกวิ่งกันขวักไขว่ ซึ่งนั่นคือสัญญาณของเงินทองที่หมุนเวียนสะพัด ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สระบุรีกำลังจะกลายเป็นสถานีสำคัญของรถไฟความเร็วสูง ทำให้ราคาที่ดินในพื้นที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ภาพลักษณ์อาจจะดูฝุ่นๆไปบ้างจากโรงงาน แต่เชื่อไหมครับว่า ค่าครองชีพและรายได้ของประชากรที่นี่ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก เป็นจังหวัดที่รวยเงียบของจริง ที่นักลงทุนต่างจับตามองครับ อันดับที่ แปด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่ แปด ย้อนเวลาหาอดีต แต่เศรษฐกิจล้ำอนาคตกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หลายคนอาจจะติดภาพวัดเก่า เจดีย์โบราณ หรือกระแสละครบุพเพสันนิวาส แต่ถ้ามองในมุมเศรษฐกิจ อยุธยาคือยักษ์ใหญ่แห่งวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ และอิเล็กทรอนิกส์ของไทย ที่นี่เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ระดับตำนานอย่าง โรจนะ ไฮเทค และบางอิน ซึ่งเป็นฐานการผลิตรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง Honda รวมถึงชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่ส่งออกไปทั่วโลก ทำให้ จี ดี พี ของจังหวัดนี้สูงติดอันดับท็อป สิบ ของประเทศมาโดยตลอด ความเจริญของอยุธยาคือการผสมผสานที่แปลกแต่ลงตัว คุณสามารถเห็นพนักงานโรงงานเงินเดือนสูง ขับรถผ่านวัดมรดกโลกเพื่อไปทำงาน หรือเห็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากโบราณสถาน การจ้างงานที่นี่มีอัตราสูงมาก ดึงดูดประชากรแฝงจากทั่วประเทศให้เข้ามาทำงาน ทำให้เกิดธุรกิจหอพัก ตลาดนัดและร้านอาหารผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ถึงแม้ว่าอยุธยาจะต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมบ้าง ในบางปีตามภูมิประเทศที่เป็นที่ลุ่ม แต่ศักยภาพทางเศรษฐกิจของที่นี่ยังคงแข็งแกร่งและฟื้นตัวได้เร็วเสมอ เป็นเมืองที่ประวัติศาสตร์เลี้ยงวิญญาณ แต่อุตสาหกรรมเลี้ยงปากท้องอย่างแท้จริง อันดับที่ เจ็ด จังหวัดฉะเชิงเทรา ขยับมาที่อันดับ เจ็ด จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ว เมืองแห่งหลวงพ่อโสธรที่ตอนนี้กลายร่างเป็นเมืองไฮเทคไปเรียบร้อยแล้วครับ สาเหตุที่ฉะเชิงเทราเจริญพุ่งพรวดขึ้นมาขนาดนี้ เพราะเป็นหนึ่งใน สาม จังหวัดพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ร่วมกับชลบุรีและระยองทำให้รัฐบาลทุ่มงบประมาณลงมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแบบจัดเต็ม ทั้งรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามดินที่กำลังก่อสร้าง และการขยายถนนหนทางเพื่อรองรับการขนส่ง
ฉะเชิงเทราเป็นที่ตั้งของโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าบ้านโพ และนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ทำให้มีโรงงานแบตเตอรี่และชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี เริ่มเข้ามาตั้งฐานการผลิตที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ สภาพบ้านเมืองของแปดริ้วจึงเปลี่ยนจากทุ่งนาสีเขียว มาเป็นหมู่บ้านจัดสรรและเมืองใหม่เพื่อรองรับวิศวกรและคนทำงาน รายได้เฉลี่ยของคนที่นี่จึงสูงขึ้นตามไปด้วย แต่สิ่งที่น่าชื่นชมคือ เขายังคงรักษาเสน่ห์ของตลาดเก่าริมน้ำบางปะกง และวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้ดี ใครที่อยากหาทำเลที่อยู่อาศัยที่เดินทางเข้ากรุงเทพง่าย แต่รถไม่ติดเท่า และอนาคตไกล แปดริ้วคือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในเวลานี้ครับ
อันดับที่ หก จังหวัดปทุมธานี มาถึงอันดับ หก จังหวัดปทุมธานี เพื่อนบ้านที่รั้วติดกับกรุงเทพจนแยกไม่ออกว่านี่คือตจว หรือเมืองหลวงกันแน่ ปทุมธานีคือศูนย์กลางแห่งการศึกษาและเทคโนโลยีของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ เพราะเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยชื่อดังมากมาย ทั้งธรรมศาสตร์รังสิต มกรุงเทพ และยังมีอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย หรือ Science Park ที่รวบรวมนักวิจัยหัวกะทิระดับประเทศไว้ที่นี่ ความเจริญของปทุมธานีขับเคลื่อนด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ และตลาดการค้าขนาดมหึมาอย่างตลาดไท ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน หมุนเวียนเงินสะพัดหลายพันล้านบาทต่อวัน ย่านรังสิตในปัจจุบันเจริญจนแทบจะระเบิด มีห้างฟิวเจอร์พาร์คที่เป็นเหมือนจุดศูนย์รวมจักรวาลของคนย่านนี้ รถไฟฟ้าสายสีแดงที่วิ่งตรงเข้าสู่กลางเมือง ก็ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายสุดๆ ทำให้พื้นที่คลองหลวง ลำลูกกา เต็มไปด้วยหมู่อันหรูและพันหรูและคอนโดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง ปทุมธานีจึงเป็นจังหวัดที่มีความสดใหม่ ทันสมัย และเต็มไปด้วย energy ของวัยรุ่นและวัยทำงานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อันดับที่ ห้า จังหวัดสมุทรสาคร อันดับ ห้า ต้องยกให้สมุทรสาคร หรือมหาชัย เมืองที่เล็กพริกขี้หนูแต่รวยอู้ฟู่ระดับประเทศครับ ที่นี่คือครัวของโลกอย่างแท้จริง เพราะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูป และอาหารแช่แข็งส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ลองเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตที่อเมริกาหรือยุโรปสิครับ พลิกดูข้างกระป๋องทูน่า เผลอๆก็ made in สมุทรสาครทั้งนั้น ความเจริญของที่นี่วัดกันที่จำนวนโรงงานที่ตั้งเรียงรายกันแน่นขนาดแทบไม่มีที่ว่าง และจำนวนแรงงานมหาศาลที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ถ้าพูดถึงสมุทรสาครจะไม่พูดถึงแลนด์มาร์คในตำนานอย่างถนนพระรามสองก็คงไม่ได้ ถนนเส้นนี้เปรียบเสมือนพีระมิดเมืองไทยครับ สร้างกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ยันรุ่นหลานก็ยังไม่เสร็จสักที อันนี้หยอกนะครับ แต่ถึงรถจะติดเพราะก่อสร้างความมั่งคั่งก็ยังหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เพราะเป็นเส้นทางหลักสู่ภาคใต้ การค้าขายที่มหาชัยนั้นคึกคักระดับจับเงินล้านกันเป็นเรื่องปกติ ใครอยากรวยให้มาขายของที่นี่ แต่ถ้าอยากฝึกความอดทนให้มาขับรถบนพระรามสอง
อันดับที่ สี่ จังหวัดสมุทรปราการ เข้าสู่ top four กับจังหวัดสมุทรปราการ หรือเมืองปากน้ำ ปราการด่านหน้าที่มีความสำคัญระดับชาติ ความเจริญของที่นี่คือของจริงแบบไม่ต้องสืบ เพราะเป็นที่ตั้งของสนามบินสุวรรณภูมิ ประตูสู่ประเทศไทยที่ต้อนรับนักเดินทางจากทั่วโลก แค่สนามบินแห่งเดียวก็สร้างเม็ดเงินมหาศาลแล้ว แต่สมุทรปราการยังมีที่เด็ดที่ภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะโรงงานประกอบรถยนต์และนิคมอุตสาหกรรมมันตู ที่เก่าแก่และเข้มแข็ง ส่งผลให้จังหวัดนี้จัดเก็บภาษีได้มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ระบบขนส่งมวลชนที่นี่ก็เชื่อมต่อกับกรุงเทพแบบไร้รอยต่อ ด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว ที่ยาวไปถึงเคหะ และรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมาก จนปัจจุบันความเป็นเมืองขยายตัวมาจนกลืนกันไปหมด มีทั้งเมกะโปรเจกต์ ห้างสรรพสินค้า และคอนโดมิเนียมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงาม เป็นจังหวัดที่แบกรับเศรษฐกิจของประเทศไว้บนบ่าอย่างแข็งแกร่ง และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ไม่มีวันหลับไหลครับ
อันดับที่ สาม จังหวัดชลบุรี อันดับ สาม จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจังหวัดชลบุรี ดินแดนที่รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวครับ ถ้าเปรียบเป็นคน ชลบุรีก็คือเศรษฐีที่ใส่สูททำงานตอนกลางวัน แล้วไปปาร์ตี้ริมทะเลตอนกลางคืน เพราะที่นี่มีทั้งนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน และมีท่าเรือแหลมฉบัง ประตูการส่งออกหลักของไทย แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีพัทยาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ไม่เคยหลับไหล และบางแสนที่เที่ยวสุดฮิตของวัยรุ่น ความเจริญของชลบุรีจึงมีความหลากหลายมาก จี พี พี ของจังหวัดนี้สูงติดท็อป สาม ของประเทศมาอย่างยาวนาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในชลบุรี ถือว่าล้ำหน้าจังหวัดอื่นไปไกลมาก มีมอเตอร์เวย์เชื่อมต่อทุกทิศทาง มีห้างสรรพสินค้าหรู และโรงแรม ห้า ดาวนับไม่ถ้วน เป็นจังหวัดที่ดึงดูดทั้งนักลงทุนญี่ปุ่น จีน และนักท่องเที่ยวฝรั่งให้เอาเงินมาทิ้งไว้ที่นี่ ใครที่อยู่ชลบุรีถือว่าโชคดีมากครับ เพราะคุณมีทั้งงานดีๆ เงินเดือนสูงๆ และทะเลสวยๆ ให้เที่ยวในจังหวัดเดียวกัน น่าอิจฉาจริงๆ ครับ
อันดับที่ สอง จังหวัดระยอง มาถึงรองแชมป์ที่หลายคนอาจไม่คาดคิด นั่นคือจังหวัดระยองครับ ถ้าเราวัดความเจริญจากรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากร หรือ จี พี พี per capita แล้วแล้วก็ระยองคือที่หนึ่งของประเทศไทย ชนะกรุงเทพไปแบบขาดลอย นี่คือจังหวัดที่คนรวยกระจุกตัวอยู่มากที่สุด สาเหตุหลักมาจากขุมทรัพย์ที่ชื่อว่ามาบตาพุดครับ นิคมอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยโรงกลั่นน้ำมัน โรงแยกก๊าซ และโรงงานปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน อุตสาหกรรมเหล่านี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และจ้างงานบุคลากรระดับมันสมอง ทำให้ฐานเงินเดือนและโบนัสของคนที่นี่สูงลิบลิ่ว ชนิดที่พนักงานออฟฟิศในกรุงเทพได้ยินแล้วต้องร้องไห้
แต่นอกจากความร่ำรวยจากอุตสาหกรรมแล้ว ระยองยังมีภาคเกษตรกรรมที่แข็งแรง อย่างสวนผลไม้ ทุเรียนระยองคือทองคำที่กินได้ ซึ่งสร้างเศรษฐีชาวสวนหน้าใหม่ทุกปี แถมยังมีเกาะเสม็ดและชายหาดสวยๆ ไว้ดึงดูดนักท่องเที่ยวอีก ความเจริญของระยองจึงมีความ unique มาก คุณอาจเห็นคนใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนั่งกินข้าวต้มโต้รุ่ง แต่ขับรถยุโรปป้ายแดงราคาหลายล้าน นี่คือวิถีของเศรษฐีภูธรที่แท้จริง ระยองจึงเป็นจังหวัดที่เนื้อหอมที่สุดสำหรับนักลงทุนและคนหางาน ที่ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้รวยเร็วๆครับ
อันดับที่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร แล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ที่ไม่มีใครโค่นลงได้ กรุงเทพมหานครครับ ไม่ว่าจังหวัดอื่นจะมาแรงแค่ไหน แต่กรุงเทพคือ the one and only ศูนย์กลางจักรวาลของประเทศไทยที่แท้ทรู ที่นี่คือศูนย์รวมอำนาจรัฐ เศรษฐกิจ การเงิน และจิตวิญญาณของคนไทยทั้งประเทศ กรุงเทพมีขนาดเศรษฐกิจรวม หรือ จี ดี พี สูงที่สุดแบบทิ้งห่างจังหวัดอื่นไม่เห็นฝุ่น ความเจริญของที่นี่วัดได้จากสกายไลน์ที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าหนาแน่นติดอันดับโลก มีระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ที่ถักทอเป็นใยแมงมุมเชื่อมต่อทั่วทุกมุมเมือง แม้จะต้องแลกกับการเดินขาลากในสถานีบ้าง เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่บริษัทข้ามชาติเกือบทั้งหมดในไทย ทำให้ย่านธุรกิจอย่างสีลม สาทรและสุขุมวิทมีเม็ดเงินหมุนเวียนระดับล้านล้านบาท นอกจากนี้ กรุงเทพยังเป็นสวรรค์ของนักช็อปด้วยห้างสรรพสินค้าระดับ World Class อย่างไอคอนสยาม สยามพารากอน ที่หรูหราอลังการ และเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือ Medical Hub ที่ชาวต่างชาติบินมารักษาตัว แม้คนกรุงจะต้องเผชิญกับปัญหารถติดระดับโลก ฝุ่นควันและค่าครองชีพที่สูงปรี๊ด แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นี่คือเมืองแห่งโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่มีความฝัน เป็นมหานครที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเป็นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งครับ จบไปแล้วกับการจัดอันดับในวันนี้ ข้อมูลแน่นปึกขนาดนี้หวังว่าจะถูกใจแฟนๆ Top World นะครับ